นะครับ ปลูกแล้วทิ้งเลยนะครับ ทิ้งแบบไหนทิ้งไม่ได้รดน้ำเลย เพราะที่ไร่ไม่มีระบบน้ำผมไม่ได้วางระบบน้ำเลยนะครับ ก็ให้เขาโตแบบธรรมชาติครับ ก็เป็นการทดลองด้วยไปในตัวด้วยนะครับ ทดลองไปในตัวด้วยนะครับ ส่วนต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่40 เซนติเมตรนะครับ แข็งแรงสวยจริง ๆ ครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยังรอดอยู่นะครับปลูกอยู่นี่ประมาณนะครับ60 ต้นนะครับ เป็นไม้ป่าหายาก ไม้ป่าน่าปลูกนะครับ ไม้ป่ามีผลกินได้นะครับ ต้นไม้แก่นสวยนะครับ ครับก็รอดูคลิปต่อไปนะครับ การโตของไม้มะริดที่ปลูกร่วมไม้ป่านะครับ จะโตขนาดไหนนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ